มควรทุกคนดำนานเหมือนกันนะคะดำนานเหมือนกัน สมควรทุกคนดำนานเหมือนกันนะคะดำนานเหมือนกัน อยากจะไปถ่ายใกล้ๆให้ทุกคนได้ดูกันนั่น โอ้โห อยากจะแบบไปถ่ายใกล้ๆทุกคน คลิปนี้คือแบบตื่นตาตื่นใจมากๆทุกคนไม่อยากก็รู้ว่า แล้วแบบ นั่น อยู่จะขึ้นไหมเอาขึ้นไปดิอะ อุ้ย งับไปแล้วหนึ่งตัว นั่น จะถ่ายตัวไหนล่ะตัวนั้น เขาได้ปลาคือนกก็ชอบกินปลาเหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าเขาได้ปลาก็คือนกก็ชอบกินปลาเหมือนกัน คาบแล้วก็สะบัดคาบแล้วก็สะบัดถึงจะกินนะคะนั่นอุ้ย มันได้หลายตัวทุกคน ก็คือแบบ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว นั่น ทุกคนพามาดูคลิป เนี่ยอุ้ยดูน้องเก่าดูน้องมีคันน้องคันน้องคันน้องเก่านะ กินไปแล้วอุ้ย น้องดำแล้วได้ปลาทุกคนเอาเดี๋ยวดูน้องเพราะว่ามันแบบ บ๊ายบาย น้องน่ารักมากอะ หลังเห็นหัวไวๆอยู่ 5-6 ตัวเลยนะคือน้องดำน้ำอึดมากๆนะคะนี่ เห็นไหมเห็นครีบไหม คือดำอึดมากๆน้องแบบน้องนอนอาบแดดอยู่นอนแล้วน้องก็ลงไปในน้ำแล้วก็ได้ปลาขึ้นมานะคะ แล้วก็ได้ปลาขึ้นมา คาบแล้วก็สะบัดคาบแล้วก็สะบัดถึงจะกินนะคะนั่นอุ้ย มันได้หลายตัวทุกคน นี้ก็กำลังนอนตัวนี้กำลังได้ปลานะคะทุกคนกำลังกินปลานะเห็นไหม อ๋อวิธีกินของเขาก็คือ สะบัดแล้วก็สะบัดคาบแล้วก็สะบัดถึงจะกินนะคะนั่นอุ้ย มันได้หลายตัวทุกคน นี้ก็กำลังนอนตัวนี้กำลังได้ปลานะคะทุกคนกำลังกินปลานะเห็นไหม อ๋อวิธีกินของเขาก็คือ สะบัด ปลาอยากจะไปถ่ายใกล้ๆให้ทุกคนได้ดูกันนั่น โอ้โห อยากจะแบบไปถ่ายใกล้ๆทุกคน คนพามาดูคลิป เนี่ยอุ้ยดูน้องเก่าดูน้องมีคันน้องคันน้องคันน้องเก่านะ บ๊ายบาย น้องน่ารักมากอะ ดู น้องว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ นั่น คืออยู่ตรงนั้น จะไปถ่ายใกล้ๆมากๆน้องจะลงน้ำแล้วทุกคนดูดูดู แล้วก็คาบอีกแล้วก็สะบัด ดู อ่ะ เขารู้แล้วว่ามีอาหารนะ นั่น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  ปลา เขาได้ปลาคือนกก็ชอบกินปลาเหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าเขาได้ปลาก็คือนกก็ชอบกินปลาเหมือนกัน ได้ปลาเหมือนน้องได้ปลาตัวใหญ่อ่ะ นั่น เมื่อกี้เหมือนน้องดัดให้มันแบบนั่น สะบัดค่ะ ได้ปลาคือนกก็ชอบกินปลาเหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าเขาได้ปลาก็คือนกก็ชอบกินปลาเหมือนกัน เขารู้แล้วว่ามีอาหารทุกคนนกก็รู้ว่ามีอาหารนะคะ นี่ ตรงนั้นโอ้ย my god อยากจะไปถ่ายใกล้ๆให้ทุกคนได้ดูกันนั่น โอ้โห อยากจะแบบไปถ่ายใกล้ๆทุกคน โอ้ย นั่นนั่น ใช่น้องได้ปลาทุกคนปลาลอยตรงนั้น แล้วก็ไปงับแล้วปัดให้มันแบบนั่น สะบัดค่ะ แล้วก็คาบอีกแล้วก็สะบัด ดู อ่ะ เขารู้แล้วว่ามีอาหารนะ แล้วแบบ นั่น อยู่จะขึ้นไหมเอาขึ้นไปดิอ่ะอ่ะอ่ะ เขารู้แล้วว่ามีอาหารทุกคนนกก็รู้ว่ามีอาหารนะคะ นี่ ตรงนั้นโอ้ย my god น้องจะลงน้ำแล้วทุกคนดูดูดู อุ้ย งับไปแล้วหนึ่งตัว นั่น จะถ่ายตัวไหนล่ะตัวไหน อุ้ย งับไปแล้วหนึ่งตัว นั่น จะถ่ายตัวไหนล่ะตัวไหน อุ้ย งับไปแล้วหนึ่งตัว นั่น จะถ่ายตัวไหนล่ะตัวคาบแล้วก็สะบัดคาบแล้วก็สะบัดแล้วถึงจะกินนะคะนั่นอุ้ย มันได้หลายตัวทุกคน นั่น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  ปลา เดือดอ้ายขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้ยน่ารักเบอร์นั้นน่ารักเบอร์นั้นคาบแล้วก็สะบัดคาบแล้วก็สะบัดแล้วถึงจะกินนะคะนั่นอุ้ย มันได้หลายตัวทุกคน กินไปแล้วอุ้ย น้องดำแล้วได้ปลาทุกคนอ่ะเดี๋ยวดูน้องเพราะว่าแบบ ดู น้องว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ นั่น อยู่ตรงนั้น จะไปถ่ายใกล้ๆมากๆ เขาได้ปลานกก็ชอบกินปลาเหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าเขาได้ปลาก็คือนกก็ชอบกินปลาเหมือนกัน ดูแล้วก็ว่านอนอาบแดดกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนนะคะทั้งวันทั้งวัน นั่นนั่น ใช่น้องได้ปลาทุกคนปลาลอยตรงนั้น แล้วก็ไปงับแล้วดำขึ้นไปแล้วก็ได้ปลาตัวใหญ่ขึ้นมามากๆนั่นเห็นไหม ปัดให้มันแบบนั่น สะบัดข้ามก็กำลังนอนตัวนี้กำลังได้ปลานะคะทุกคนกำลังกินปลานะเห็นไหม อ๋อวิธีกินของเขาก็คือ สะบัดนะคะได้ปลานะทุกคน นี่กินไปแล้วสบายใจแล้วดำลงไปอีก ดำลงไปอีก ดูตัวนั้นกำลังจะขึ้นหลังหันหัวไวๆอยู่ 5-6 ตัวเลยนะคือน้องดำน้ำอึดมากๆนะคะนี่ เห็นไหมเห็นครีบไหม คือดำอึดมากๆ ต้องถ่ายแบบช็อตเด็ดๆแล้วทุกคน ต้องถ่ายแบบช็อตเด็ดๆแล้วจะถ่ายนั่นเห็นไหม เห็นไหมหลังหันหัวไวๆอยู่ 5-6 ตัวเลยนะคือน้องดำน้ำอึดมากๆนะคะนี่ เห็นไหมเห็นครีบไหม คือดำอึดมากๆดู น้องว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ นั่น อยู่ตรงนั้น จะไปถ่ายใกล้ๆมากๆดำขึ้นไปแล้วก็ได้ปลาตัวใหญ่ขึ้นมามากๆนั่นเห็นไหม คนพามาดูคลิป เนี่ย ดูน้องเก่าดูน้องมีคันน้องคันน้องคันน้องเก่านะ เขารู้ว่ามีอาหารทุกคนนกก็รู้ว่ามีอาหารนะคะนี่ ตรงนั้นโอ้ my god นั่นนั่น ใช่น้องได้ปลาทุกคนปลาลอยตรงนั้น แล้วก็ไปงับแล้ว ก็คือแบบ มาแล้ว มาแล้ว นั่น น้องได้ปลานะคะ ปลาตัวใหญ่มากๆ นั่นเห็นไหม เห็นไหม น้องคาบปลาแล้วก็สะบัด ตัวนั้นกำลังจะขึ้นได้ไหม อ๋อ ดำลงไปละทุกคน เขาจะดำนานพอเขารู้ว่ามีอาหารทุกคนนกก็รู้ว่ามีอาหารนะคะ นี่ ตรงนั้นโอ้ my god คือดำอึดมากๆทุกคน โอ้ยได้แล้วนู่นปลาตัวเบ้อเร่อเลย นะเห็นนกไหมเห็นนกไหม ดู น้องว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ นั่น คืออยู่ตรงนั้น ไปถ่ายใกล้ๆมากๆ แล้วก็คาบอีกแล้วก็สะบัด